เอาเอาออกแล้วเห็นไหมบอกแล้วออกก่อน สอยไปเรื่อยๆสอยไปเรื่อยๆทยอยออกครับสอยไปเรื่อยๆทยอยออก
อืม
ยกโลพันออกก่อนลูก
อืม อร่อย
ทีวียังอยู่
หืม
ตู้เย็นยังอยู่ โอ้
ร้อยเท่า อืม ร้อยเท่าหนึ่งพันแดง เดี๋ยวใกล้ๆมาทำ challenge นะทุกคนโอเควันนี้วันนี้สะสมไปก่อนพอแล้วขอบคุณครับ อร่อยครับ ตุ้ง ตุ้ง โอเคฮะ <laughs>
โอ้โห เยี่ยมมากเยี่ยมมากโชคดีดวงดีมากๆนะครับโชคดีดวงดีมากๆอ่ารวมใครรวมมันเร็ว ไปซื้อบัตรซื้อตั๋วเอาไปตักไข่เมื่อกี้พี่ชายคนนี้ได้เครื่องซักผ้าไปลงทุนไปสองร้อย
เครื่องซักผ้าออกแล้วเครื่องซักผ้า
สองร้อยเครื่องซักผ้าไปแล้ว
นะครับตอนนี้นะครับทาง ทีมงานดำดงรุ่งฟ้านะกฤษฎาบารมี ก็ได้มารำถวาย นะครับเรื่อง รูปเหมือนนะครับเหมือน พ่อโชตินะ เรียบร้อยนะตอนนี้ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับทางด้านเวทีสำหรับท่านที่
ต่อไปอะไรออกดีนะ
เป็น
มอเตอร์ยังอยู่
ของ นุ่นดำดง รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีแต่อย่างไรก็ตามทีนะตอนนี้นะกองบุญนะกองบุญยังที่ปิดนะ
เฮ้ย โอ้ย เปื้อนจริง
ยังรอรับอยู่ นะยังรอรับนะทุกท่านอยู่นะครับ นะเชิญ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 นะ
เปื้อนจริงเหรอ
ใครที่ยังไม่มี หรือว่ายังได้รางวัลไม่ถูกใจ นะครับไปซื้อบัตรเลยนะครับไปซื้อบัตรเลย
นะตอนนี้นะครับนะรางวัลใหญ่ยังอยู่อีกมากมายเลยทีเดียว
ควายยังอยู่อีกตัว
นะยังเหลืออยู่ประมาณหนึ่งพันใบ
ควายยังอยู่อีกหนึ่งตัว
นะครับ
จริง
เหลือหนึ่งพันใบ
จักรยานยังอยู่อีกสี่คัน
นะเพราะฉะนั้นใครนะที่จะมา ลุ้น ผู้ที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับอยากจะมาลุ้นรางวัล
ตะกี้เดินไปแล้วพี่ขยับครับที่บัตรเหลือ
นะ บัตรตั๋วนะยังมีนะครับบัตรเลยยังประมาณ
สามเล่มเหลือแค่สามเล่ม
อีกหนึ่งพันใบ นะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเป็นลุ้นรางวัล
เหลือแค่สามเล่มเท่านั้นนะครับ
ก็แวะกันนะบ่ายสาม
เหลือแค่สามเล่มเท่านั้นนะฮะ
ไป
ใครเพิ่งมาถึงรีบซื้อไว้เลยนะ
นะเดินทางมาวัดสถานีแต่เบื้องต้นอยากจะให้เรา
อืมว่าจะสั่งอันนี้ลืม
ได้มา บูชาสักการะ ขอพรนะพระนะกันซะก่อน นะมากราบไหว้นะหลวงพ่อนะเชียงแสน นะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด ในนาพิหรือว่าองค์นะพระที่บ้านนาสุรัต
หมดไปอะไรครับหมด หมดไปอะไรบ้างเนี่ย
แล้วก็มารูป
โอ้อาไป
นะมารูปเหรียญ
ชอบยกสองนะครับ
นะหลวงปู่โชคนะอดีตเจ้าวาด ที่เรา ท่านทั้งหลาย
โอ้โห
เคารพนับถือ
ข้าวสาร
ได้มากราบไหว้ขอพรกันเป็นประจำ
อ่าอีกหนึ่งกระสอบไอ้ตัวนี้ แม่เท่าไหร่นะกี่กระสอบแล้ววันนี้คุ้มแล้ว
นะวันนี้นะถือว่า เป็น งาน ประจำปีปิดทองนะประจำปี
บอกแล้วว่า
ทองลายพระ
<laughs>
ใช่ครับคุ้มทุกเบอร์คุ้มทุกบาทนะครับคุ้มทุกเบอร์คุ้มทุกบาท
แห่งท้ายองค์นะพระหลวงปู่โชค เห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับท่านศรัทธาสาธุชน
เหลือสามเล่มเท่านั้นเหลือสามเล่มเท่านั้น
การนำ
ใครจะเหมาเข้าแถวรับของ
แสดงว่านี่หน้าหนาวจริง
จะมา
รางวัลได้เลยกรรมการก็ไม่ว่านะครับผมกับบัตร
ร่วมดีเป็นบุญต่าง
หน้าหนาวจริงอัน
ท่านใดจะเหมา
ๆกองบุญ
นี้
นะครับ
ต่างๆนะใครยังไม่ได้ นะซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับนะซื้อบัตรซื้อตั๋วยังมีอยู่นะยังมีอยู่พอที่จะลุ้นรางวัลใหญ่ๆถ้าบัตรออกหมด
รอบแรกลองตักไปแล้วดวงไม่ดี หันแวะกลับไปกราบผู้โชคใช่ครับขอพรหลวงปู่ซะหน่อยสิ
ถ้ารางวัลมันก็หมดนะครับ นะเพราะฉะนั้น นะตรงนี้
นะครับว่า เดี๋ยวหลวงปู่จะได้โปรดมาให้ได้รางวัลใหญ่ๆครับผม
พ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมายังไม่ได้
แสดงว่ารางวัลก็ยังรอท่านอยู่รางวัลใหญ่ไม่ออก
จับจองนะครับของซื้อบัตรซื้อตั๋ว
รางวัลใหญ่ๆยังอยู่
ก็ไปซื้อได้นะครับทางคณะกรรมการได้รอ
เนาะ รางวัลใหญ่ๆก็ยังอยู่อ่า
นะที่จะให้บริการอยู่
ตอนนี้จักรยานอยู่สี่คันครับผมจักรยาน
นะครับในส่วนของวัตถุมงคลที่ยังเปิดรับอยู่ไม่ว่าจะเป็นบูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง
ยังอยู่อีกสี่คันนะครับจักรยาน
ยังอยู่อีกสี่คันนะจักรยาน
ก็สังฆทาน
ครับของหลวงพ่อ
นะตอนนี้
พระครูเทศวรธรรมอยู่
พระคุณเจ้ามารอนะครับ
ครับผมครับของท่านสจเบิร์ตของท่านสจแดงยังอยู่
ศรัทธามาแห่งศรัทธา
รู้ตัวอ๋อท่านกำนันเลย
จากทุกคนนะทุกท่านนะครับที่มาร่วมกัน
ครับ ครับผมของท่านกำนันไปออกคันหนึ่ง
วันนี้นะทานนะก็เชิญนะครับ บุญ นะกุศลในส่วนของตรงนี้ นะเป็นสิ่งที่นะคนไทยนะก็ นะจะทำใจได้เสมอ
ใช่ครับ
นะเพราะว่าบุญกุศลยังมี
ควายยังอยู่อีกหนึ่ง มีควายจับรางวัลด้วยเหรอ
คือคำว่าทานนั้นบางคนท่านเห็นอาจจะว่าโอ้โหราคา นะมันจับต้องไม่ได้
โอ้โห
ราคาแพง
ได้ ตัวไปหนึ่ง
นะครับ
เสียเจม
นะเพราะฉะนั้น
ตอนแรกว่า จะมาเอาควายไปเลี้ยงสักตัว
มาร่วมบุญ
เฮ้ย มีควาย
ยี่สิบบาทสามสิบบาทห้าสิบบาทหนึ่ง
มีควายแจกด้วยเหรอ ทำจริง
ร้อยบาท
มีจริง
เราก็มา
เขาบอกอะ
ร่วม
นะครับของรางวัลยังอยู่อีกเยอะนะครับไม่ต้องกลัว
บางคน
นะครับ
นะบางคนเราบอกว่า โอ้โห นะ นี่เห็นนะแล้วนะสวยนะงามนะคงจะต้องนะราคานะค่อนข้างแพงแน่เลย นะจริงๆทำบุญสังฆทาน
อืม
นะกองบุญ
ให้เฉียบด้านขวาอย่าเอาไปดำอะไรนะ
นะพระประจำวัน นะกองบุญนะพระป่า นะทุกภาคส่วนนะศรัทธาตรงนี้โอ้โหนี่ลูกนะเทพนะพ่อเจ้ายังเรียกมานะโอ้โหกันสองคนแล้วพ่อเจ้าคนนี้ นะ
ของรางวัลยังอยู่อีกเยอะนะครับไม่ต้องกลัว
นี่ ทำบุญกันนะ ก็ขอพระเชิญ
ของรางวัลยังอยู่อีกเยอะ
ทำบุญนะ กองความดี
นะครับ
นะปิดทองไหว้พระกันหลวงพ่อทวดกันหรือยัง
ใครมีบัตรมาจับได้เลยใครมีบัตรมาจับได้เลย
นะ นะ ร่วมบุญนะใครมีแบงก์ก็เอาแบงก์ใส่ใครมีเงินเหรียญ
ใครมี ใครมีตับมาจับได้เลย
บูชาไปก่อน นะหรือจะมาร่วมบุญนะที่นะพระป่านะพระป่านะสามัคคีนะพระป่าแห่งความดีกันนั้นนะอธิษฐานแล้วก็เสียบไป
<laughs> ไม่ใช่ ใครมีบัตรมาจับได้เลย
สาธุสาธุนะ มาร่วมบุญมาร่วมกุศลกันเลยนะทุกนะบารมีหลวงปู่นะหลวงพ่อ
ขอขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่นะครับตำรวจนะครับ สวปกพระนะครับ
ที่คอยมาประทานพรปกปักปกป้อง นะใกล้ปีใหม่แล้วนะก็ขอ ให้มา
ใครมีรางวัลนะครับได้เลย
ภัย
ขึ้นได้เลย
สิ่งทั้งหลายนะให้ละลายหายจากไป ขอให้นะสิ่งดีๆนะเข้ามาในชีวิต นะ
เนี่ยเข้าช่องนี้เลยเนี่ย
ชนะสิ่งทุกอย่าง
หนึ่งสอง
นะชนะความจนความความยากจนมาร
อะไรนะ ลงตาหมีหรือเปล่า
ทั้งหลายที่ว่าเบียดเบียนในชีวิต
พี่สาว
แจกตั๋วแล้วฮะ
ที่ดี
แจกตั๋วแล้ว
ไม่รู้
ปรารถนาคนเรานะครอบครัวเราก็ครอบครัว
นะครับไม่รู้อะไรบัตรจำหน่ายอยู่ที่เต็นท์บัตรจำหน่ายอยู่ที่เต็นท์มาใหม่ยังไม่ทราบครับผมนะครับไปซื้อบัตรได้เลย
อธิษฐาน ทำบุญ
นะครับใกล้จะหมดจะปีแล้วเหลือเมื่อกี้เท่าไหร่นะสามเล่มครับผมตอนนี้ได้แค่สองเล่มครึ่งเอาแล้ว เออสองเล่มครึ่งสองเล่มครึ่ง
ในพระ
โอ้โห
กองบุญ
รางวัลใหญ่ยังอยู่
ความดี
พัดลมออกอีกสองตัว
กองบุญ
ขอบคุณครับ
อย่างนี้ถือว่ารางวัลใกล้ๆใช่
ป่ากตัญญู
ออกเรื่อยๆออกเรื่อยๆออกเรื่อยๆพัดลมหม้อหุงข้าวว่า
ก็คือมาโกยพิง โกยพิง ก็มาได้กำหนดนะ
กระมังไม่เองใช่ยังไงก็ได้ล้าน
นะ
เออ
สวยอีกนะไม่น่าจะถึงพันแล้วนะตอนนี้ นะ บัตรนี่น่าจะ
ไวเลยจ้าไวเลย บัตรเรายังอยู่นะจ๊ะ
สาธุ อธิษฐานสาธุสาธุ
เร็วเร็วเร็ว พระอาจารย์บอกไม่ให้เก็บไว้ครับ
ก็บอกว่า
ตั้งแบบนี้ครับ
บุญพระป่าบุญ
เออมา มีรางวัลไม่มีตั้ง
นะ บุญ
ผมลงแล้ว
กุศลกองยามบุญพระป่ามหาบุญอย่างหนึ่งเนี่ย
มีบัตรแล้วขึ้นของรางวัลได้เลย
มีบัตรแล้วไปตักไข่เอา มาเลย มาเรียนรู้ปัญญามาต่อยอดต่างๆบุญงานพระป่ามาสามัคคี
โอเคครับ ผมลงไม่ได้ยินเลยอะ จริง ปิดประตู ได้ยินแต่เสียงออกแล้วออกแล้ว
ยังรออยู่นะบัตรบัตรยังเหลืออยู่ไม่
พี่ๆหนูลงไลฟ์ก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันครับ ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า โอเค เดี๋ยวหนูจะเปิดไลฟ์เขาไว้เนี่ย หนูจะ หนูจะดูว่าข้างบนเขาถึงไหนกันแล้ว โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายเลยฮะ